เกษตรกร ก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่าน ทั่วประเทศนะครับ เช้าวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอ่อ ราคา กระบือ ราคากระบือช่วงนี้ อ่อนนะครับ อ่อนมาก ปรับตัวลงแรงมาก อ่อนยวบยวบนะครับ ไซส์ ร้อยสิบห้าบวกถึงร้อยยี่สิบนะครับ ไซส์ไม่เกินร้อยยี่สิบ ราคาประมาณ ห้าหกพันเจ็ดพันนะครับ เริ่มต้นห้าหกพันเจ็ดพันนะครับ ราคาคงที่นะครับ ราคาคงที่ ไซส์กระบือ ไซส์ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบ เริ่มต้น เจ็ดพัน แปดพัน นะครับ แล้วแต่ความผอม นะอ้วนๆหน่อยก็ได้ขายราคาสูงมาส่วนมากก็จะเริ่มต้น เจ็ดพัน นะครับ ตัวเมียก็ นะครับ ตัวผู้ตัวเมียนะครับ ตัวบางๆหน่อยสูงร้อยสามสิบ หมื่น หมื่นต้นๆนะครับ หมื่นต้นๆนะครับ ตัวไหนอ้วนก็ขึ้นไปหมื่นสี่หมื่นห้าได้อยู่นะครับ นะครับ เอ่อ แม่เดียว แม่เปลี่ยวนะครับ แม่เปลี่ยว แม่แยกลูกสาวใหญ่นะครับ สูงร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบห้านะครับ หมื่นกลางๆนะครับ หมื่นห้า หมื่นห้า หมื่นหกนะครับ หมื่นห้า หมื่นหก ตัวผู้ก็หมื่นแปด สองหมื่นนะครับ <coughs> ไซส์ใหญ่ ร้อยสามห้านะครับ ร้อยสามห้าอ้วนๆนะครับ ร้อยสามห้าอ้วนๆก็แตะหลักสองหมื่นไปปลายๆนะครับ หลักสอง สองหมื่น สองหมื่นสองนะครับ นะครับ สองหมื่น สองหมื่นสอง ช่วงนี้ก็ ราคาอ่อนนะครับหาตัวข้ามไป สองหมื่นห้าพัน ค่อนข้างยากนิดหนึ่งครับ ครับ สูงร้อยสามห้าบวกนะครับ ร้อยสามห้าบวกอ้วนๆเลยครับ ครับ สองหมื่น สองหมื่นห้า ช่วงนี้เพดาน เพดานอยู่ประมาณ สองหมื่น ต้นๆครับ สองหมื่น นิดๆนะครับ ถ้าไม่อ้วนจริงๆ ไม่ใหญ่จริงๆนะครับ สภาพคล่องนะครับสภาพคล่องสำหรับท่านที่ นะครับ กำลังมองหานะครับ ที่จะทำกำไรได้เร็วนะครับที่จะไม่ติดมือ <laughs> ไม่ติดมือนานนะครับ ส่วนมาก ช่วงนี้ก็จะเล่นไซส์เล็ก กับไซส์กลางก็จะตึงขึ้นมาหน่อยไซส์เล็กนะไซส์เล็ก นะไซส์ประมาณ เอ่อร้อยยี่สิบห้าบวก นะไม่นะประมาณร้อยสามสิบ ผอมๆหน่อยขายขายง่าย ซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ไซส์เล็กซื้อง่ายขายคล่องนะครับกับของผอมๆนะ นะ เงินหมื่นหน่อยๆนะครับ ไซส์ใหญ่ตึงมือนะครับไซส์ใหญ่ตึงมือมากช่วงนี้นะครับ นะครับ สามหมื่นขึ้นนะครับ เกินสองหมื่นห้าขึ้นไปนะครับตึงมือนะครับตึงมือนะครับนะครับไซส์สี่ห้าหมื่นยิ่งยิ่งตึงมากนะครับ ล่าสุดเมื่อวานไซส์ใหญ่ขายยากมากนะครับ เวียดนามแทบไม่มองเลยนะครับ เวียดนามแทบไม่มองเลยนะครับ เอ่อ เวียดนามซื้อประมาณหมื่นหมื่นห้าถึง สองหมื่นสองนะครับ เวียดนามซื้อเยอะนะครับหมื่นห้าถึงสองหมื่นสองนะครับ นะครับไซส์ ขนาดกลางๆนะครับช่วงนี้ นะครับกลุ่มทุนนะครับเน้นขนาดกลางๆนะครับ นะครับผู้ค้ารายย่อยก็เน้นของเล็กนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับ ไซส์ใหญ่ไซส์ สามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นตึงนะครับตึงมากนะครับนะครับยืนมองหน้ากันนะครับไซส์นี้ยืนมองหน้ากันนะครับ กระบืองามนะครับกระบืองามซบเซามากนะครับซบเซานะครับรอยเลี้ยงค่อนข้างจะนะ นะ เอามายืนขายเป็นเนื้อนะครับ ควายกระบืองามก็เอามายืนเป็นเนื้อนะครับ เทออกเป็นเนื้อหมดนะครับ นะ ตัวที่ตกเกตนะครับเดินสนามนะครับไม่ได้เกตเดินสนามก็ ขายเกรดเนื้อหมดนะครับ สองหมื่นสามหมื่นนะ สาวสูงร้อยสี่สิบบวกร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบถึงร้อยสี่สิบห้าก็ขายกันหลักสามหมื่นนะครับ หลักสามหมื่น แม่บล็อกแม่พันธุ์หลุดฟาร์มนะครับแม่บล็อกแม่พันธุ์หลุดฟาร์มสูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ สามหมื่นสี่หมื่นนะครับ มีมาเปิดขายนะครับสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ ช่วงนี้กระบืองามก็นะครับ ใครปรับตัวทันก็ทันนะครับใคร นะครับ หัวอาหารแพงค่าใช้จ่ายต่อวันแพงมากนะ กระบืองามช่วงนี้นะครับ นะ ขาลงนะครับกระบืองามขาลงก็ต้องปรับตัวนะครับใคร นะครับหลายคนที่แบกค่าใช้จ่ายไม่ไหวก็ <coughs> นะครับ เอาออกมาเอาออกมานะครับ เลี้ยง อ้วนๆนะครับ นะ เวียดนามยังเวียดนามนะครับช่วงนี้ ชะลอนะครับ นะเมื่อวานเห็นมีตัวใหญ่แต่เวียดนามไม่ต่อนะครับเวียดนามไม่ต่อช่วงนี้เวียดนาม ชะลอการซื้อ ตัวใหญ่นะครับ ชะลอการซื้อตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังในไลฟ์สดเล่าให้ฟังในไลฟ์สดนะครับ ก็